เกมนี้นะผมบอกให้ เหมือน Home Sweet Home อะแต่ Home Sweet Home จะยากกว่าหน่อยถ้ากดโซโล่นะอันนี้ง่ายกว่าผมว่าถ้ากดโซโล่ Dead by เล่นง่ายกว่า Home Sweet Home เล่นยากคล้ายๆกันทุกเกมแบบเนี้ยไอ้เก๋าไอ้เหี้ยเก๋าว่าจะฟังมึงเอาออกเลยนะมึงเอาออกเลย เสียหมด ไอ้เก๋าโอ้เอาชื่อกูเก๋าว่าจะ <laughs> เอา WTF ไปต่อหลังโอ้โห กูลบเพื่อนเลยนะเก๋ามึงเอาเหรอ <laughs> คือตัวไหนเดอะไวรส อ๋อวินอกอ๋อเดอะเวทเหรอเดอะเวท <laughs> คุยกับมิงกี้ไงหนูไม่เคยได้ยินคุยไม่ได้พี่อยากคุยได้มิงกี้อยู่ในดิสมิงกี้ได้ยินเวลาพี่สั่งทำอะไรฮะแต่มิงกี้พูดไม่ได้ถ้าพูดปุ๊บผัวตบปากปั๊บเลย <laughs> มิงกี้ถ้าพูดปุ๊บพูดทีหนึ่งผัวจะตบปาก3ทีถ้าพูดหลายๆทีก็ปากก็จะบวมก็จะเล่นเกมไม่ได้อีกแล้วพักหนึ่งเลยแหละนะมิงกี้ที่พูดไม่ได้เพราะเหตุนี้นะจะพังเสียงก็ต้องรอให้แฟนเข้าห้องน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะ มีดูน เฮ้ยไมเคิลมันมาแล้ว ไอ้เก๋าย้ายมันดูดนะไอ้เก๋ามึงอย่าให้มันดูดนะ โอ้โหไอ้เก๋าวิ่งยาวไอ้เก๋าโดนดูดโอ้โห โอ้โหเจอเพื่อนเจอมิงกี้มาหน้าเรียบร้อยโดนดูดโดนดูด โดนดูดแล้ว คุณกันสองคุณกันสองโอเค เฮ้ยหันมาหากูดิอู้ไม่หันมาหากูวะมึงโดนกูแน่ถ้ามึงหันว่ากูหากูตรงเนี้ยมึงจะวนให้ขี้แตกเลยไม่มีไม้ด้วยเนี่ยมันไปขวาบนแล้ว เรียบร้อย หน้าต่างไปเรียบร้อย ผมวนไมเคิลขั้นหนึ่งไม่ต้องใช้ไม้เลยนะเว้ยทุกคนเชื่อผมป่ะถ้าเขาไล่ผมเมื่อกี้ ไมเคิลขั้นหนึ่งนะ ถ้าเขาไล่ผมเมื่อกี้นะตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุม แย่แล้วไอ้สัตว์แย่แล้วแย่แล้วรีบปั่นนะทุกคนรีบปั่น แย่แล้วทุกคนจับแทงกูโดดเข้าตู้อ่ะกูบอกเลย หารูปหน่อยครับเราหารูปเลย โอเคเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เปลี่ยนแล้วทุกคนมันเอาแมงมุมมา จุกไม่ได้นะทุกคนแมงมุมผมบอกเลย จุกยาก เฮ้ยเฮีย โอ้โห ดูมันขับรถดูมันขับรถ รถทำลูก มึงไม่ได้เดินแล้วแบบนี้มึงขี่มอเตอร์ไซค์ไล่แล้วแหละ จานเจเล่นอยู่นะจานเจคือใครหรอ ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักนะครับ เขาเล่นเก่งไหมจานเจเนี่ยจานเจเขาเล่นเก่งไหมเนี่ย ไปแล้วกะเอ้ยรูนอยู่นี่สัตว์ เห็นเหี้ยแล้วมาตรงนี้เล่นไปแล้วทุกคน เลิกงามงามดี เลิกงามงามดี <laughs> เอาตัวรอดก่อนไอ้ตัด เกือบแตกเกือบแตกกูเกือบโดนแทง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  <laughs> ก็กูไปก่อนเลยแล้วกันกูไม่มีอีโก้นะกูบอกก่อน มิกกี้ โทเทมไฟมาอยู่ตรงขวาละขวา ซ้ายกะซ้ายล่างอะซ้ายกลางๆล่างๆนี่แหละ พี่ว่าน่าจะจับแทงนะ เมื่อกี้ถ้าผมอยู่ใกล้เครื่องผมจะไม่เข้าตู้เด็ดขาด เพราะเข้าตู้มันจะไม่มีอีโก้ครับสำหรับ ไมเคิล จับแทงอะถ้าเข้าตู้มันจะไม่มีอีโก้นะ โอ้ยเรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้วแล้วมันดูดมั่วด้วยนะมันดูดมั่วด้วยนะ แต่มันมีย้ายขาแมงมุมนะมันมีย้ายขาเฮ้ยมาไล่เก๋าอีกแม่ตัวเป็นตัวเลย มันดูดมั่วด้วยนะมันดูดมั่วนะเขาเป็นขาแมงมุมมันนั้นเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไวจังวะ มึงเดินไวจังวะ อุ้ย กูพับเลยแล้วกันแบบไม่มีอีโก้ไอ้เหี้ยเดินอย่างไวเลยไอ้สัตว์ เพราะกูต้องพับแบบไม่มีอีโก้ ต่อให้มึงจะเป็นปากาโฮ มึงต้องทืบตรงเนี้ย
What the fuck?
อยู่พี่กาแมป เอามาดิ นั่งหลอกๆแล้วเอาไป 1,000 เขาเรียกว่านั่งหลอกๆแล้วไป 1,000 นะเขาเรียกว่านั่งหลอกๆแล้วไป 1,000 นั่งหลอกๆอ่ะรู้จักเปล่านะ นี่ตรงนี้ต่อนี่ตรงนี้ต่อไม้ยังไม่ทืบเรามาต่อกันหน่อย โอเคไม้ยังไม่ทืบตรงนี้เราไปต่อกันหน่อย มาดิมา เฮ้ยเหี้ยวิ่งเร็วชิบหายมีอีโก้นะไม่มีอีโก้นะกูบอกไว้ก่อนได้กูไม่มีอีโก้ให้กับมึงอ่ะ ไม่มีอีโก้ให้กับมึงหรอกกูอ่ะกูบอกเลยกูไม่มีอีโก้ให้กับมึงหรอกนะถ้าจะเดินไวขนาดนี้ เหลือเครื่องเดียวครับเหลือเครื่องเดียวครับเราไม่จำเป็นต้องงกไม้ครับเหลือเครื่องเดียวครับ ถ้าเหลือเครื่องเดียวแล้วเราไม่จำเป็นต้องงกไม้นะเหลือเครื่องเดียวแล้วนะ เฮ้ย
What the fuck?
เฮ้ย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  ไม่มีอีโก้ ไอ้เหี้ยไม้ไม่มีกูแตก ไอ้เหี้ย ไม้มันไม่มีแล้วเว้ยตรงเนี้ยผมบอกเลย แม่โคตรจะไม่มีอีโก้เลย ทุบไม่ได้ทุกคนแมงมุมแม่งเดินไวจริง มันเดินไวเกินไปอ่ะทุกยาก ไอ้เหี้ยเก่าไอ้เก่าแตกไอ้เก่าโดนไอ้เก่าโดนแล้วไอ้เก่าตรงนี้ไม่มีไม้กูก็ตายตรงนี้แหละแต่ตายพร้อมกูเลยแล้วกัน ไอ้เก่าโดดหน้าต่างไปมามึงโดดหน้าต่างมึงต้องโดดหน้าต่างไปมานะมึงเชื่อกูไอ้เก่ามีกุญแจแดงว่ะ ไอ้เก่าหาท่อเร็ว ตรงนี้มีไม้ว่ะอยู่หลังมึงไอ้เก่ามองหลังก่อนอย่าวิ่งไปที่อื่นมึงวิ่งออกไปไม่มีไม้เก่าโดนแทงกูบอกเลยง่ายๆคือไอ้เก่าโดนแทงมึงต้องวางของเก่าวางของเดี๋ยวโดดหน้าต่างไปมาก่อน ไอ้เก่าไม้ไม่มีไม่มี โอ้โหไอ้เหี้ยมันไปไหนวะ เปิดเลยเปิดแล้วต้องเปิดแล้วเพื่อนมาแล้วเปิด <laughs> กูโดนแทงคนเดียวไอ้เปรต <laughs> ไอ้สัตว์ ย โอ้ย แม่งจุกยากจริงทุกคนนี่ขนาดผม save แล้วนะเว้ย ผม save สุดๆแล้วนะเว้ยโดดมาก็คือแบบ พับไม้ได้ตันพับไม้ได้ตันโดดที่ไม่วนมันวนไม้ไม่ได้ เข้าใจป่ะมันวนไม้ไม่ได้เพราะมันเป็นแมงมุมวนไม่ถึงหรอกทุกคนคิดว่า อย่างงี้ผมลองให้ดูดีกว่าเดี๋ยวผมลองให้ดู